ฟลุ๊คโพสต์ภาพเซตคู่ชวนจิ้นลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ปล่อยภาพออกมาให้แฟนๆได้จิ้นกันอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่จิ้นวัยใสอย่างนักร้องสาวลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น และนักร้องหนุ่มฟลุ๊คทิติกรหรือฟลุ๊คได้หมดถ้าสดชื่น ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าคู่นี้กำลังมาแรงสุดๆ เพราะไม่ว่าจะทำอะไรแฟนๆจับจิ้นและจับเชียร์หมด ล่าสุดฟลุ๊คก็ได้ออกมาโพสต์ภาพเซตคู่ ซึ่งมีทั้งโมเมนต์น่ารักน่ารักและกวนๆ อย่างการโดนถีบ งานนี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาเผยแคปชั่นไว้ว่าถ้าน้องเป็นหนมครกพี่จะเป็นหนมโค ถ้าน้องเป็นโปลิโอ พี่จะเป็นดาวน์ซินโดรม #ฟลุ๊คลี่ทำเอาแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์เชียร์สนั่นเลยว่าเป็นแฟนกันเลยค่ะ น่ารักมากไปชอบแบบนี้มีความสุขไปด้วยกันนะจ๊ะ เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นคู่จิ้นที่มาแรงที่สุดของค่ายได้หมดถ้าสดชื่นแล้วล่ะค่ะ ซึ่งวันคอนเสิร์ตออนไลน์ครั้งแรกของค่ายนั้นพี่สาวอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็ประกาศยอมรับที่จะลงเรือเชียร์ฟลุ๊คลิลลี่ด้วยกันแล้ว ก็ต้องมาลุ้นกันว่าคู่นี้จะลุ้นขึ้นหรือเปล่า สถานะยังไม่รู้แต่ที่รู้ๆแน่ๆ คือทั้งคู่มีมิตรภาพดีๆให้กันแน่นอน เพราะเป็น partner หรือเพื่อนร่วมงานที่ดี ยังไงก็ขอให้ทั้งสองคนมีงานปังๆแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่จิ้นหรือเป็นคู่จริงเชื่อว่าแฟนๆก็คงจะรักและสนับสนุนไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ